7 พฤติกรรมของพ่อแม่ที่บอกว่าเรานั้นรักลูกโอเวอร์มากเกินไป คุณพ่อคุณแม่คะ การที่เรานั้นรักลูกมากเกินไป มันส่งผลกระทบกับลูกของเราค่ะ มันจะทำให้มีผลกับเรื่องของพฤติกรรมนิสัยของลูกนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตในสังคมของลูกในอนาคต นั่นหมายความว่าเราเองนี่แหละค่ะที่จะทำให้ชีวิตของลูกนั้นอ่อนแอ Kids Family ก็เลย อยากที่จะชวนคุณพ่อคุณแม่มาตรวจสอบดูว่าเราอะเข้าข่ายว่ารักลูกมากเกินไปหรือเปล่า ใช้ความรักของเราทำร้ายลูกหรือเปล่าค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ เวลาที่เรามีลูกเนี่ยนะคะ เชื่อว่าทุกบ้านเนี่ยก็จะสรรหาสิ่งดีๆให้กับลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนเนี่ยที่เรารู้ว่าเป็นสิ่งดี และเราไตร่ตรองดูแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะสรรหาให้กับลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน วิธีการเลี้ยงดู เรื่องของความรู้ต่างๆ กิจกรรมที่จะส่งเสริมพัฒนาการต่างๆให้กับลูกนะคะ และก็ยังรวมถึงเรื่องของเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ที่ดูดี มีคุณภาพ แล้วก็มีความน่ารักที่อยากจะให้กับลูกของเรานะคะ และความรักของพ่อแม่แต่ละบ้านเนี่ยนะคะ มันก็ไม่สามารถจะมาวัดได้ว่าบ้านไหนรักลูกมากกว่าบ้านไหนนะคะ เพราะว่า พื้นฐานของครอบครัวนั้นมีความแตกต่างกัน แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งค่ะที่เหมือนกันนั่นก็คือการที่เรานั้นรักลูกแบบไม่มีเงื่อนไขนั่นเองนะคะ
แขนขวา แขนซ้าย แขนขวา
คุณพ่อคุณแม่คะ คราวนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้วิธีการเลี้ยงดูของเราที่เป็นอยู่เนี่ยมันแสดงว่าเราน่ะรักลูกมากเกินไป มันจะมีอะไรมาวัดนะ ง่ายๆเลยนะคะ สิ่งที่จะวัดว่าเราเนี่ยรักลูกมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยก็คือจากตัวของลูกเรานั่นเองค่ะ 7 พฤติกรรมของพ่อแม่ที่บอกว่าเรานั้นรักลูกโอเวอร์มากเกินไป 1. พ่อแม่ขี้กลัว คุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะ จะคอยประคบประหงมลูกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็กลัวแทนลูกไปซะทุกเรื่อง ไม่ว่าจะกลัวลูกลำบาก กลัวลูกจะเจ็บแบบนี้นะคะ เวลาที่ลูกเนี่ยเจอปัญหาอะไร คุณพ่อคุณแม่ก็จะรีบยื่นมือเข้าไปช่วยทันทีเลยค่ะ โดยที่ไม่ปล่อยให้ลูกเนี่ยเขาได้เจอกับปัญหา ได้ลองถูกลองผิด ลองแก้ไขปัญหาที่เขาเจอดูนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าลูกยังเล็กอยู่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะอุ้มลูกอยู่ตลอดเวลา ไม่อยากให้ลูกเนี่ยไปเล่นหรือว่าเดินคลุกดินคลุกทรายอะไรพวกนี้ เพราะว่ากลัวลูกเนี่ยจะสกปรกกลัวเชื้อโรคจะติดลูกแบบนี้เป็นต้น และถ้าลูกพอจะเริ่มเดินหรือว่าวิ่งได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเดินตามอยู่ตลอดเวลา ไม่ยอมให้ลูกเนี่ยได้ลองแบบว่าฝึกเดินหรือว่าฝึกวิ่งเอง เพราะว่ากลัวลูกล้ม และถ้าเกิดว่ามีอะไรกับลูกนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะทำให้เรื่องเล็กๆนะคะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยค่ะ 2. พ่อแม่ที่ให้ลูกชดเชยชีวิตในวัยเด็กของตัวเอง คุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะ คือว่าในวัยเด็กเนี่ยค่ะ มีปมหรือว่ามีอดีตบางอย่างที่ฝังใจ พอมีลูกแล้วเนี่ยก็ให้ลูกนั้นมาชดเชยในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ในวัยเด็กค่ะ อะไรที่ไม่เคยได้ก็จะสรรหามาให้ลูก อะไรที่ไม่เคยทำก็จะสรรหามาให้ลูกทำนะคะ ซึ่งความรักแบบนี้นะคะ มันเป็นการให้โดยที่เราบังคับให้ลูกนั้นรับในสิ่งที่เราให้ ไม่ใช่เราให้ลูกเพราะว่ามันเป็นตัวตนของลูกที่แท้จริงนั่นเองค่ะ 3. พ่อแม่ที่เข้มงวดมากเกินไป คุณพ่อคุณแม่ที่เข้าข่ายเป็นคุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะ ก็คือว่าจะมีกฎเกณฑ์กติกานะคะ เลี้ยงลูกแบบเข้มงวด ไม่ยอมให้ลูกนั้นออกนอกลู่นอกทางเลยค่ะ ซึ่งอะไรที่เรานั้นวางไว้ให้กับลูกนะคะ ลูกจะต้องทำตามนั้นเป๊ะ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 ไม่ว่าจะกิน จะนอน จะอ่านหนังสือ จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ หรือว่าถ้าเรื่องไหนเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่เห็นด้วย ไม่เป็นสิ่งที่เรานั้นเลือกไว้ให้กับลูกนะคะ จะไม่ยอมผ่อนปลนให้ลูกได้ทำเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ เช่นเคยค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะคะ แล้วก็แชร์เรื่องคลิปนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะ ช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทาง YouTube ได้เลิกโหมดแจ้งเตือนช่องเด็ก แล้วก็ช่องครอบครัวอย่าง Kids Family แล้วนะคะทำให้คุณพ่อคุณแม่จะไม่ทราบว่า Kids Family เนี่ยได้ลงคลิปใหม่ๆให้คุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ดังนั้นให้ไปพูดคุยทางชุมชนของ Kids Family หรือจะเข้าไปพูดคุยกันอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family ค่ะเอาละค่ะ ไปชมเรื่องราวดีๆกันต่อเลยค่ะ 4. พ่อแม่ที่ลูกฉันไม่เคยผิดเลย คุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะ จะคอยปกป้องลูกอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ว่าลูกจะมีปัญหากับใครนะคะ ก็จะออกตัวปกป้องลูกทุกเรื่อง เหมือนกับว่าลูกฉันนะไม่เคยผิดเลย แม้ว่าลูกนะคะจะเป็นคนผิดก็ตามค่ะ 5. พ่อแม่ที่ขีดเส้นให้ลูกเดิน คุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะ จะมีความคิดว่าตัวเองเนี่ยนะคะ ได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกแล้ว โดยเฉพาะเป้าหมายชีวิตค่ะ ก็คือว่าปูทางให้ลูกตั้งแต่ยังเล็กเลยค่ะ ให้ลูกนั้นเดินแบบนั้น ให้ลูกนั้นเดินแบบนี้นะคะกำหนดเส้นทางชีวิตให้กับลูกไว้ ซึ่งไม่ได้ดูว่าลูกของเราเนี่ยค่ะ เขามีความชอบหรือว่ามีความถนัดในสิ่งที่เราได้กำหนดให้ลูกไว้หรือเปล่าค่ะ 6. พ่อแม่ที่กลัวลูกเหลิง คุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะ เป็นพ่อแม่แนวแบบว่ารักนะแต่ไม่แสดงออก คือไม่ค่อยแสดงออกถึงความรักให้กับลูกเห็นนะคะ หรือว่าไม่พูดชื่นชมไม่ให้กำลังใจลูก เพราะว่ามีความคิดว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยลูกจะเหลิง บางครั้งที่ลูกทำอะไรได้ดี แทนที่คุณพ่อคุณแม่จะพูดชื่นชม หรือว่าให้กำลังใจลูกนะคะ กลับกลายเป็นว่าพูดกดให้ลูกนั้นต่ำลงไปอีกค่ะ หรือแม้กระทั่งพูดชื่นชมเด็กคนอื่นต่อหน้าลูก เพื่อต้องการจะเป็นการกระตุ้นให้ลูกนั้นทำอะไรได้ดีขึ้นซึ่งอันนี้เสี่ยงมากนะคะ เพราะว่าลูกเนี่ยจะคิดว่าพ่อแม่ไม่รักเขา ไม่เห็นคุณค่าในตัวเขาได้ค่ะ 7. พ่อแม่ที่รู้ไม่ทันลูก คุณพ่อคุณแม่แบบนี้นะคะ คือพร้อมที่จะยอมเชื่อลูกไปทุกเรื่อง โดยที่ไม่ตรวจสอบความสมเหตุสมผล ความเหมาะสมในสิ่งที่ลูกบอกเลยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไม่มีความรู้หรือว่ารู้ไม่เท่ากับลูกนั่นเองเลยยอมในสิ่งที่ลูกบอกนะคะ อย่างเช่นนะคะ ลูกอาจจะขอเงินไปซื้อของอุปกรณ์การเรียนอย่างนั้นอย่างนี้ต้องอันนั้นเท่านั้นต้องอันนี้เท่านั้น คุณพ่อคุณแม่ก็ยอมที่จะควักเงินจ่ายให้กับลูก โดยที่ไม่ได้ดูความสมเหตุสมผลความเหมาะสมในสิ่งที่ลูกบอกเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ เด็กที่โตมาจากครอบครัวที่ขาดความรักเนี่ยนะคะ มันจะส่งผลกระทบให้เด็กเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของพฤติกรรมนิสัย แล้วก็ส่งผลไปยังสมองของเด็กโดยตรง ซึ่งเด็กที่โตมาจากครอบครัวที่ให้ความรักมากเกินไป ก็มีปัญหาเช่นเดียวกันค่ะ ความรักที่พอดีของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะ จะทำให้ลูกเนี่ยมีพฤติกรรมที่ดี มีนิสัยที่ดี แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีสมวัยนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเนี่ยเข้าข่าย รักลูกมากเกินไปเหมือนพ่อแม่ทั้ง7แบบนี้นะคะ มันจะทำให้เรานั้นทำร้ายลูกของเราโดยไม่รู้ตัวค่ะ จะส่งผลให้ลูกของเรานั้นมีปัญหาในเรื่องของพฤติกรรม เรื่องของนิสัย แล้วก็ทำให้ลูกของเรานั้นอ่อนแอในการใช้ชีวิตในอนาคตได้ค่ะ ความรักเป็นเรื่องสำคัญในการเลี้ยงดูลูกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องให้ความสมดุลในเรื่องของความรักและก็เรื่องของความรู้ควบคู่กันไปค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากในครั้งนี้นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยแชร์เรื่องราวดีๆของ Kids Family ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะ อยากให้ช่วยกันกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ กด search หาในช่องของ Kids Family ได้เลยค่ะ เราแบ่งเรื่องราวไว้เป็นหมวดหมู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยอดนิยมที่คุณพ่อคุณแม่อยากรู้มากที่สุด วิธีการเลี้ยงลูก วิธีการส่งเสริมพัฒนาการให้กับลูกรัก การเสริมสร้างจินตนาการให้กับลูกรักนะคะ ซึ่งเรายังมีอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถพูดคุยกันได้ นั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family ค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ